ททบห้ 5, ร่วมกับบริษัทด็อกเตอร์วารายตี้จำกัด ดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามีประเด็นเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการเงินออมที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นประจำในทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับเช่นเคยครับรายการของเราพยายามจะนําเสนอนะครับว่าเรื่องของการลงทุนนั้นเป็นเรื่องของทุกคนไม่จําเป็นว่าเราจะต้องเป็นนักลงทุนมืออาชีพนะครับแม้กระทั่งคนลงทุนนักลงทุน ที่เป็นประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมเองเนี่ยก็สามารถลงทุนได้ในกองทุนรวมนะครับเระจายการลงทุนไปยังที่ต่างๆไปยังสินทรัพย์ประเภทต่างๆเพื่อให้เงินของเรานั้นทํางานออกต่อออกผลงอกเงยนะครับเช่นเคยในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ผ่านช่วงจัดทับลงทุนกันครับ วันนี้นะครับเราพูดคุยกันกันกบดรสมจินสอนไพศาลนะครับกรรมาการผู้จัดการบลจฐานไทยหรือว่าทีม BAM นะครับสวัสดีครับดรครับสวัสดีครับคุณบ,บ,บอยในช่วงที่ผ่านมาดรพยายามจะนําเสนอว่าการกระจายการลงทุนนั้นเป็นเรื่องที่จําเป็นเราสามารถนาเงินไปลงทุนยังประเทศต่างๆที่น่าสนใจได้ทั่วโลกดรพยายามพูดถึงภูมิภาคเอเชียว่าน่าสนใจอย,อย่างไรจีนเราเน้นย้ํากันมาแล้วหนึ่งประเทศที่อาจจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือยักษ์ใหญ่ในเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะครับใช่ครับ ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่ทีนี้เวลาที่ผ่านมาทําไมเราเวลาเราพูดเอเชียแล้วญี่ปุ่นถูกยกไว้ทวนกันนิดนึงก็คือว่าในโลกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราแบ่งเชิงของภูมิภาคออกมาเนี่ยนะครับก็มักจะแบ่งเป็น Develop m มาเก็ e เกีบ Emerging Market ก็นะครับก็คือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันก็คืออเมริกาเหนือยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็น3ส่วนที่เป็น e ีเวลลอป market แล้วพอมาดู emerging market เนี่ยก็จะมีเอเชียนะครับแล้วก็มีลาตินอเมริกามียุโรปตะวันออกนะครับก็เป็นอีก3กลุ่มอีกอส่วนเอเชียนี้เนี่ยเขาก็จะคัฟตัวญี่ปุ่นออกไปก็จะเป็นนอก เอเชียที่นอกเหนือญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาพูดถึงญี่ปุ่นโดยเฉพาะเจาะจงนิดนึงนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาผมพูดถึงเอเชียว่าทําไมเราถึงชอบเอเชียเนี่ยหลักๆเลยก็มีมุมมองที่ว่าเอเชียกําลังปฏิรูปเอเชียกําลังมีโอกาสของการเติบโตนะครับแล้วก็ในแง่ของ valuation เอเชียก็ดีทีเดียวนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งได้เอ่ยถึงเสมอๆก็คือว่า ปัจจัยด้านต้นทุนการผลิตที่สําคัญคือน้ํามันเนี่ยมันลดราคาลงมาซึ่งเอเชียซึ่งเป็นเน็ uh, ต importer ของน้ํามันเนี่ยก็เลยได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มๆแล้วญี่ปุ่นก็ได้รับประโยชน์ทํานองนั้นด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เห็นภาพใหญ่นิดหนึ่งว่าทําไมเราถึงคิดว่าญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจนะครับผมมีสไลด์อยากจะชี้ให้เห็นถึง4ปัจจัยหลักๆด้วยกันครับ ปัจจัยแรกเนี่ยที่ผมจะเอ่ยถึงก่อนก็คือปัจจัยเรื่องราคาน้ํามันเมื่อกี้พูดแล้วว่าใครก็ตามที่ เป็น Net Importer ของน้ำมันเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้นประการที่2องซึ่งเราได้คุยกันเยอะพอสมควรก็คืออเมริกาที่เติบโตขึ้นเนี่ยใครที่เป็นคู่ค้าหลักๆของอเมริกาก็ได้ประโยชน์ด้วยซึ่งญี่ปุ่วก็เป็นหนึ่งในนั้นทีนี้อีก3ประเด็นที่ผมอยากจะยกขึ้นมาคุยเนี่ยค,คือตัวข้างบนสุดของสไลด์นี่นะครับ,รบที่เขียนว่า QQE แล้วก็ GPIF เนี่ยครับ QQE ก็คือ Qualitative และ u u n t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  v v e e s i n g นะครับก็คือเรื่องของการพยายามที่จะทำให้เกิดสภาพคล่องขึ้นในในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ GPIF นี่ก็หมายถึง Government Pension Fund ของเขาซึ่งหรือหรือกบขอนั่นเองนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการทางภาษีที่เข้ามาเอื้อซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์อธิบายเพิ่มเติมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ROE ซึ่งเวลาที่เราไปลงทุนเนี่ยครับเราก็บอกว่าเออเราไปลงทุนในธุรกิจลงทุนในบริษัทเราก็อยากได้ บริษัทที่ดีๆมีการเติบโตดีนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรจากต้นทุนซึ่งก็คือ return on equity หรือ ROE นั่นเอง <Okay. S 1> นะครับซึ่งอัอนนี้เนี่ยอาจะ เป็นเรื่องที่พิเศษเป็นอย่างยิง่งเพราะว่าเวลาเราพูดถึงนโยบายของท่านนายกอาเบะเนี่ยนะครับเราก็มักจะพูดถึงว่าเขามีนโยบายทางการเงินเขามีนโยบายทางการคลงังแล้วก็เขาอยากจะปฏิรูประบบเศรษฐกิจอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งมีความเป็นรูปธรรมสูงขึ้นซึ่งเดียวผมจะได้มีโอกาสคุยให้ฟังต่อไปอนี่ประการแรกเนี่ย เยวพูดว่าไอ้ตัวนโยบายที่เขาขับเคลื่อนมาเนี่ยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากให้ญี่ปุ่นกลับมาเติบโตเร็วขึ้นครับผมแล้วการที่เราจะวัดการเติบโตเนี่ยอีกมุมหนึ่งก็วัดสิ่งที่ตรงข้ามก็คือเรื่องของเงินเฟอ้อใช่ครับว่าญี่ปุ่นเองอยากเห็นว่าถ้าเศรษฐกิจมันเติบโตเนี่ยอัตรางเงินเฟ้อน่าจะขึ้นไปถึงระดับสัก 2%, 2> นะครับแล้วก็ความผลักดันตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีนโยบายทางการเงินซึ่งผมจะ มีสไลด์อันหนึ่งให้ดูนะครับว่าตอนที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศใช้มาตรการ QE ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็คือเมษายนปี2013นะครับตอนนั้นเนี่ยตัวค่าเยนเนี่ยก็อ่อนค่าลงนะครับจากไม่ถึง90เยนเนี่ยมาเป็น96เยนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ ส่งตัวแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆพอปีที่แล้วเดือนตุลาคมเขาประกาศครั้งที่สองด้วยวงเงินที่ใหญ่ขึ้นตัวค่าเงินเยนเนี่ยครับก็อ่อนค่าไปจนถึง112ยเยนต่อ1ดอลลาร์นะครับแล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสัก124ยเยนต่อดอลลาร์ละเราจะเห็นได้ว่าค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงมาเรื่อยๆซึ่งในการอ่อนค่านี้อะไรเกิดขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ,อ ประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศโดยรวมนะ่ยค competitve ขึ้นหมายความว่าแข่งอ่ะ แข่งขันได้ดีสินค้าและบริการถูกลงโดยเปรียบเทียบถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมเคยอยู่ญี่ปุ่นอยู่สี่ปีนะสมัยก่อนเนี่ยตอนแรกเราก็ชอบนะผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นแต่มันแพงมากถ้าหากว่าอยากจะได้ของถูกเนี่ยต้องซื้อของอิมพอร์ตแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปละเราสังเกตไหมฮะว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมากตอนนี้เยอะมากแล้วหลายๆคนเนี่ยปีหนึ่งไปสองครั้งสามครั้ง วีซ่าก็ไม่ต้องแล้วของมันถูกลงครับพอดีลูกชายก็เพิ่งกลับมาซื้อกางเกงยีนมาสองตัวนะครับให้พ่อตัวหนึ่งสองตัวเก้าร้อยเยนคุณบอยตกตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วคุณภาพนี่คือแบบใช้ได้เลยนะครับอันนี้แสดงถึง competitive ness ของของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นละทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่าไอ้ตัว ไอ้ความแข่งขันได้เนี่ยแล้วทําให้เราไปซื้อของเขาเราไปเที่ยวประเทศเขามากขึ้นเนี่ยอันนี้เราเห็นแต่ประเทศไทยแต่จริงๆแล้วก็คือไปจากทั่วโลกใช่ครับครับประเด็นถัดไปที่อยากจะชี้ให้เห็นคือมาตรการ QE ของ BOJ เนี่ยนะครับในสไลด์ที่ผมอยากจะให้ดูตัวเลขนิดหนึ่งครับครั้งหลังที่เดือนตุลาคมที่มีการประกาศเนี่ยเพิ่มการอัดฉีดเงินเข้าไปเป็น ปีละ80ล้านล้านเยนปีละนะครับโดยที่เงินที่อัดฉีดเข้าไปนี้เนี่ยก็ไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆและสินทรัพย์ตรงที่ผมวงไว้เป็นพิเศษเนี่ยคือ ETF หุ้นญี่ปุ่นนะครับ ETF Exchange Traded Fund เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีเม็ดเงินจาก BOJ เองนะครับเข้าไปปีเข้าไปที่ตลาดหุ้นปีละ3ล้านล้านเยนแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีสินทรัพย์ประเภทอื่นด้วยนะครับเช่น JRETS ก e ด s ก็คือ real estate investment trust ก็คือลักษณะกองทุนคล้ายๆอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับของญี่ปุ่นแต่นี่วงเงินน้อยหน่อย90้า0มื่ล้านต่อปีนะครับตัวถัดมานี่สิครับตัวที่ผมคิดว่าสำคัญมากอาจจะที่สุดก็คือเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลปีละ80ล้านล้านเยนนะครับ แล้วก็มีหุ้นกู้อีกมี commercial paper ทีนี้ที่ผมเชื่อว่าสำคัญมากต่อเรื่องของตลาดทุนโดยเฉพาะยิ่งตลาดหุ้นก็คือตัวพันธบัตรและตัวหุ้นโดยตรงรทำไมพันธบัตรจึงสำคัญต่อตลาดหุ้นก็เพราะว่าเวลาที่เขาเข้าไปซื้อพันธบัตรเนี่ยครับก็จะทำให้บอลยิวเนี่ยมันต่ำนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย JGB 10ปี Japan Government Bond 10ปีนะครับยิวอยู่ประมาณสัก0.4เร์เ นะครับซึ่งต่ํามากพอต่ำอพอต่ําลงปั๊บก็แปลว่าถ้าหากว่าท่านนักลงทุนชาวญี่ปุ่นมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งฝากธนาคารก็ใกล้ศูนย์อยู่แล้วซื้อพันธบัตรก็ได้0.4ถ้าไปซื้อหุ้นแล้วได้เงินปันผลสักเปอร์เซ็นต์กว่าและมีโอกาสของการเติบโตมันก็จะน่าสนใจเงินก็จะหลาาน,นั้นมันก็จะทําให้ตลาดหุ้นเนี่ยสามารถมี valuation ในระดับ,บของ PE หรือ dividend yield ที่ PE ที่สูงหน่อยหรือเดเียนยูที่ต่ำหน่อยได้คครับ,รบนี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆของเรื่องของตัว QE <Q> e. ทีนี้คำถามที่สำคัญของ QE ก็คือแล้วมันจะอยู่นานแค่ไหน <S <S จะเลิกเมื่อไหร่ <S <S ถูกไหมครับ <S <S ซึ่งทางญี่ปุ่นเองเขาก็พูดเรชัดว่าเป้าหมายเขาก็คือเขาต้องการให้อินฟล레이ชันเนี่ยหรืออัตรางเงินเฟอ้อไปอยู่ที่ 2%, 2> นะครับขณะนี้มันประมาณศูนย เพระฉะนั้นเรื่องนี้ยังยังไปอีกพอสมควรนะครับนีก็อันนี้คือนโยบายการเงินอ่าใช่ครับทีนี้ในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนโยบายภาษีนะครับเรื่องภาษีเนี่ยมันก็มีทั้งบวกทั้งลบนะฮะเพราะว่าภาษีเก็บมากหน่อยก็เป็นรายได้ของรัฐใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าถ้าหากว่าการเก็บนั้นเนี่ยมีการให้ลดหย่อนอะไรบ้างก็จะเป็นประโยชน์ีนี้ผมจะให้ดูนิดหนึ่ง เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของภาษีขายหรือแวดนั่นเองนะครับของญี่ปุ่นซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ได้ขึ้นมาละครั้งหนึ่งจาก5%เปอ็นเป็นเมื่อ2ปีก่อนนะครับซึ่งมันก็ส่งผลกระทบครับแต่ว่าหลังจากกระพบไปนิดหน่อยแล้วมันก็กลับคืนดีขึ้นมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขาพยายามหลีกเลี่ยงก็คือการขึ้นครั้งที่2จากเดิมที่จะขึ้นปีนี้เขาเลื่อนไปเลย2ปีไปเป็นเมษาปี1นก็จะทำให้ผลกระทบมันน้อยลง แล้วก็ประเด็นถัดไปนะครับภาษีเงินได้นิติบุคลคลเขามีเป้าหมายที่จะลดลงจาก35%เนี่ยไปสู่ระดับที่ต่ำกว่า30%มิมาถึงตอนนี้เขาก็ทำมาพอสมควรและไปอยู่ที่ประมาณาม33%แลิบออันนี้ก็เป็นเป็นประโยชน์เพราะว่าพอภาษีนิติบุคคลลดลงเนี่ย net profit ของบริษัทก็จะดีขึ้นครับผมนครับและเรื่องสุดท้ายครับนิซ่าหรือนิปปง IAS นะ ISA เนี่นะครับเขาเรียนแบบของอังกฤษที่มีการให้เงินที่มาลงทุนในลักษณะที่ประหยัดภาษีได้แล้วเงินเหล่านี้เนี่ยสามารถไปลงทุนในพวกหุ้นและกองทุนรวมนะครับอ,อันนี้ให้กว้าง แล so right ้วก็ไม่เกินหนึ so ่งล้านเยนต่อปีแล้วก kind of so ็รวมไม่เกินห้าล้านเนี่ยถึงครองห้าปีก็จะคล้ายๆ i m p a c คก็จะคล้ายๆ l อ f ทฟของไทยเราแต่ว่าประเทศเขาร้อยกว่าล้านคนแล้วมีรายได้เยอะแล้วตอนนี้เนี่ยเขามีนโยบายเพิ่มเติมขึ้นมาผมจำไม่ได้เขาเรียกว่ายูทิสซาหรือยางนิซานะครับก็คือเขาให้โอกาสพวกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าเ่ยซื้อนิซ่าให้ลูกให้หลานได้แล้วก็ตอนโตเขา อาจจะสัก20มังครับ,รบแล้วค่อยเอาเงินไปใช้แล้วก็ไปรถย่อนภาษีได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะทําให้เกิดซัพลายของเงินที่เข้าไปสู่ระบบ,บมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนมาในชั้นต้นนี้ก็ค,ค,คือว่าเรื่องของปริมาณเงินทั้งจากตัว BOJ เอง จาก Government p e n s i o n Fund ซึ่งจะอัดฉีดเข้าไปรวมทั้งมาตรการ,รภาษีก็จะทําให้โฟล์กเงินเข้าไปค่อนข้างดีอ,อันนี้คือหลากหลายเหตุผลว่าทําไมญี่ปุ่นถึงเป็นตลาดที่น่าสนใจทั้งเรื่องของเศรษฐกิจกทั้งเรื่องของตลาดทุนนะครับซึ่งคุณผู้ชมถ้าสนใจเพิ่มเติมเนี่ยโทรไปขอรายละเอียดนะครับว่าญี่ปุ่นน่าสนใจอย,อย่างไรที่หมายเลขโทรศัพท์1725ได้แต่ช่วงหน้าครับเราจะมายขยายความกันต่อกับทางดรนะครับว่าแล้วการไปลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนี้ต้องทาอย่างไรบ้างน่าสนใจอย,อย่างไรบ้างช่วงนี้พักกันก่อนครับ เป็นยัังงไรครบป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิตมีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาเป็นแ,แหล่งต้นน้ำแหล่งอาหารและคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์เ <Revolution> ที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูกเรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริงป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศแหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง ัแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอนชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีพันธ์มากมายนานับประการยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คนยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีพันธ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มคุณคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ ตอนที่ผมเริ่มต้นทําธุรกิจก็อายุยังไม่ถึง 30- ด้วยซ้ำนะครับมันแว็งที่สุดเรื่องกู้แบงก์เป็นเรื่องยากมาก SCB เรามองเราที่สมองครับมืออาชีพมากเป็นนักวิเคราะห์เชนเลอร์จากวันที่เราได้สินเชื่อมาก้อนหนึง่งเราก็เหมือนมีกระสุนยิงปุ้งปุ้งปุ้งปุงธุรกิจมันโตขึ180้นร้อยแปดสิบมันคือการติดสปีดเท่าเส้นชัยครับผมเก่งเรื่องจักรยาน SCB เก่งเรื่องเงินครับคว้าโอกาสสาหรับ SME ที่ SCB กว่า120 0สาขา ุณกล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้เกิดาว้าพน่ะนะเซลหกสิบเปอร์เซ็นต์ทำกบาลเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นยหนุ่มหนดอ่ะใช่เจอกันรีบมานะเฮ้ยการช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจากเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนสีราเก้าวมงคล เรากลับมาติดตามรายการรรยหุ้นกันต่อนะครับวันนี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นการไปลงทุนในตลาดญี่ปุ่นนะครับเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงนโยบายการเงินนโยบายการคลังมาตรการทางด้านภาษีที่ทําให้ตลาดญี่ปุ่นนั้นน่าสนใจแล้วในเชิงของ ROE และครับที่ท่านตบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นน,นี่เป็นยังไงบ้างใช่ครับเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นแม้จะดีมีผลิตภัณฑ์ดีๆแต่ต้องยอมรับว่า ROE เขาค่อนข,ข้างต่ำ ในอดีตอาจจะเห็นแบบ7-8%ครับตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณสัก8.7%ครับซนะครับซึ่งถ้ามาเทียบกับของเราก็ยังถือว่าต่ำอยู่อย่างของของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก1 1นะครับของ S&P จะอยู่ประมาณ14% ROE รนนะครับซึ่งทำไมเป็นอย่างนั้นเหตุผลที่สำคัญก็คือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมักจะถือเงินสดไว้เยอะมากและจ่ายปันผลออกมาน้อยซึ่งตอนนี้เนี่ยทางภาค ประชาสังคมรวมทั้งนักลงทุนสถาบันทั้งร,รัฐบาลเองเนี่ยพยายามผลักดันให้บริษัทเนี่ยสนใจผู้ถือหุ้นมากขึ้น mm hmm. แล้วมีมาตรการผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าต่อไปเนี่ยบริษัทไหนที่อ e ีต่ำกว่า5%ติดต่อกันเกิน5ปีเนี่ยเขาจะกดดันให้โหวตให้ตัวดี r ร c เตอรคณะกรรมการต่างเนี่ยต้องลาออก อย่างนี้เป็นตน้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อได้ว่าลักษณะของทิศทางของการกดดันอย่างนี้เนี่ยจะทําให้บริษัทต่างๆเนี่ยตั้งใจมากขึ้นที่จะใช้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยอย่างมีคุณค่าที่สุดร,รวมทั้งเขามีการพัฒนาในเรื่องของ CG เรื่องของ Stewardship Code ซึ่งจะทําให้ทั้งตัวคณะกรรมการเองทั้งตัวผู้จัดการกองทุนต่างๆเนี่ยเข้าไปร่วมกันรับผิดชอบมากขึ้นมีดัชนีใหม่ดัชนีเรียกว่าเ p e x n i น k k อินดก์400เป็นดัชนีที่คำนึงถึง ROE ในการาเลือกหุ้นด้วย<อ>ะนะครับเพราะฉะนั้นนวโน้มก็น่าจะเพิ่มนแนวโน้มนเนี่ยคือบริษัทเนี่ยจะต้องดีขึ้นทั้งเรื่องของการจ่ายปันผลที่มากขึ้นรวมทั้งนโยบายในการซื้อหุ้นคืนบ้างนะครับประเด็นถัดไปที่ผมคิดว่านักลงทุนคงอยากจะรู้แหละว่าเอ๊ะถ้า เข้าไปลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไงผมพูดไว้เลยว่ากองทุนที่บราจาหฐานไทยเลือกมาเนี่ยก็คือ,อเราจะฟีดเข้าไปใน ETF นิกเกอ225ของนมระรบ,บริษัทหลักทรัพย์อันดับหนึ่งของเขานะครับ,รบซึ่งลองดูตัวอย่างของโลโก้ของบริษัทเหล่านี้ดูนะครับว่านี่เป็นบริษัทที่พวกเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่หรือไม่มท่านเชื่อใจในบริษัทเหล่านี้หรือไม่นะครับ,รบซึ่งก็จะมีอย่างธุรกิจรถยนต์อย่างเช่นพวกโตโยต้าฮอนดานิสันอย่างนี้นะครับแล้วก็พวก ธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งชื่อเหล่านี้เราก็คุ้นเคยทางซ้ายมือล่างเนี่ยก็เป็นพวกบริษัทยาครับอย่างทาเคดะนี่ก็จะเชี่ยวชาญพวกยาเบาหวานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงกลางล่างเนี่ยครับบางคนอาจจะพอเห็นเซเ e ่นอคงรู้นะครับนี่คือ7 e เ e ่ e n ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของญี่ปุ่น ตรงซ้ายมือบนเนี่ยครับอของรีเทลนะฮะ retailing ครับ, Fast รบส่วนใหญ่จะไม่รู้จักชื่อบริษัทนี้ผม,ผ,มผมใส่ <c oughs> แต่ว่าใส่ชื่ออาษาอังกฤคุณบอยรู้จักใช่ก็คือบริษัทยูนิคลใช่แล้วเขาเป็น Fast r e t a i l i ิงจริงๆแล้วก็ขยายเร็วมากนะครับแล้วตัวล่างสุดก็คืออิเซตันนะครับแล้วก็ทางแบงกิ้งของเขาเนี่ยมิซูโฮ MUFG ซึ่งก็คือบริษัทที่มาซื้อ,อแบงก์กรุงศรีไป7 0กว่าเปอร์เนเองเป็นบริษัทใหญ่อเป็นบริษัทมีความมั่นคงใช่โรชชกรธก็น่าจะน่าสนใจใช่ใช่ครับ,รบนี้เป็นบริษัทที่น่าสนใจประเด็นถัดไปซึ่งผมก็อดที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่อง valuation ครับนี่ valuation เนี่ยตัว PE ของญี่ปุ่นถือว่าไม่ต่ำถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆเพราะว่า PE เขาอยู่ประมาณสัก19เท่ากว่า นะครับแต่เนื่องจากว่าบอลยิวเขาอยู่แค่0.4เร์เดังนั้นเองการเทียบหุ้นกับบอลของเขาเนี่ยจึงยังคงมีความน่าสนใจอยู่ผมมีสไลด์นะครับว่าถ้าเอาเอา n i r n y n g yield คือเอากำไรหารด้วยราคาของหุ้นเฉลี่ยแล้วลบด้วย YIELD ของพันธบัตรของญี่ปุ่นยังอยู่ประมาณสัก3.9ซซึ่งสูงกว่า MSCI World สูงกว่า S&P 500ของอเมริกาแล้วก็สูงกว่า MSCI ของยุโรป นะครับจะต่ำกว่าก็คือต่ำกว่า ACHX Japan ซึ่งเราก็ได้มาคุยให้ฟังในรอบที่ผ่านๆมาแล้วก็สูงสูงและน่าสนใจกว่าของตลาดหุ้นไทยด้วยพอสมควรของของไทยเนี่ยค่อนข้างตอนนี้ PE ก็ขึ้นไปสูงพอสมควรแล้วบอลยูของเราก็ยังสูงอยู่คือประมาณสัก2 6 2 7ใช่กสอเอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรจายไปยังต่างประเทศญี่ปุ่นก็เป็นตลาดที่น่าสนใจใช่ครับแล้วก็กองทุนตอนนี้ที่เราออก ตอนนี้เรามีกองทุนเปิดนะฮะซึ่งขายได้ทุกวันและขณะนี้ฮะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันศุกร์นี้เรายังเปิดตัว TMB Japan Trigger 8วงเล็บ4นะครับนี่เป็นกองที่4แล้วเราก็ทริกไป3ามกองนะครับในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมานี้นะครับขายวันที่2ถึง5นะฮะสัปดาห์นี้เองนะครับแล้วก็เงื่อนไขแปดก็คือว่าเราตั้งเป้าหมายปิดกองที่8%นะครับถ้าได้4%แรกเราก็จะขายหน่วยคืนก่อนแล้วก็ ถ้าหากว่าครบ8%ก็ก็จะปิดกลองแล้วก็คืนเงินให้ผู้ลงทุน,นครับ,รบสามกองที่ผ่านมาของ t ทริกเกอร์ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ๋อ,อก็ทริกไปในเวลาอันค่อนข้างรวดเร็วนะครับในช่วง แค่ประมาณไม่ถึงปีที่ผ่านมานะครับก็นักลงทุนก็ได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็ต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันก็มีความไม่แน่นอนมีความเสี่ยงของมันนักลงทุนแม้ว่ากองของเราเนี่ยจะตั้งเป้าหมาย8%ใน1นึ่งปีแล้วเราก็หวังใจว่าจะจะทริกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ทริกเนี่ยก็จะกลายเป็นกองเปิดนักลงทุนสามารถจะเอาเงินออกได้แต่ถ้าไม่เอาเงินออกเราจะบริหารให้ต่อไปจนมันมันทริกได้เป้าหมาย 8%ครับครับถ้าสนใจก็เช่นเคยนะครับลองติดต่อไปที่1725หรือว่าสอบถามได้ที่ธนาคารทหารไทยทุกสาขานะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ www.tmbam.com นะครับมีเจ้าหน้าที่มีทีมงานที่1725พร้อมจะตอบคําถามให้กับคุณผู้ชมนะครับทิ้งท้ายก่อนจากกันครับมีงานสัมมนามาประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่สนใจลงทุนทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์นะครับมีงานสัมมนาจับทิศลงทุน พุ่นอนุพันธ์ไตรามาสสนะครับงานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่14มิถุนายนนี้เวลา9นาฬิกา30นาทถึง16นาฬิานะครับหน้าหอประชุมศาสตราจารย์สวีอินทรวิชัยชั้นสมอาคารตลาดราั์แห่งประเทศไทยนะครับเนื้อหานี่ช่วงเช้าก็จะเป็นคุณนครจากอิร่านะครับมาแนะนำเคล็ดลับการใช้เทคนิค ในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับในช่วงเทคนิคอลแอน a l y ซิสรู้เอาไว้ไม่ติดดอยนะครับรวมไปถึงการสร้างพอร์ตหุ้นให้สวยด้วยการใช้ Futures แล้วก็ Option นะครับอันนี้เป็นภาคบ่ายกับคุณเดชะทรล่าอุดมสุขนะครับงานนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วท่านที่เป็นมือใหม่ที่เปิดบัญชีหุ้นอนุพันธ์ภายในงานก็จะมีของที่ระลึกนะครับมอบให้ด้วยนะครับท่านที่สนใจก็ลงทะเบียนได้ที่ w w w set o r t h หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่02-229-2222นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านอดอรสมจินเป็นอย่างมากที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ในวันต่อไปนะครับรายการของเรายังคงมีประเด็นเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมดรสมจิะทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ